สวัสดีครับวันนี้จะพาเดินเที่ยวสวนสละอินโดแม่บรรทมครับ ไปดูไปดู ไปดู มาดู ที่ประมาณนี้บอก
ฮะ
ที่ประมาณนี้บอก
เก็บหมักมอน เออ หมักมอนภาษากลางว่าจังไดอะ
มัน
นี่บรรยากาศในสวนกะสิบ่ฮ้อน เย็นสบายบ่อ้วน
อืม
เย็นสบาย
มันก็มีสมีหนึ่งเด้อล่ะ มีสมาร์ทแดง
โอ้ ปึ๊บ อุ้ยได้อยู่ด้วยนี่โอ้ยหมากอันนี้ก็มี
เยอะปะกัน หมากแดงเลย
อันนี้เรียกว่าหมากมอน
ดี พอพอเลย
หมากแข่งกับลายเนาะ
โอ้นี่เดี๋ยวเห็นหมาก นี่เดี๋ยวมาดำๆ ไอ้บอแบบนี้
ใช่
กำลังซุ่มอยู่ไอ้บอ
เออเอาไปเลย มันสุกเอง
เออโอ้
โอ้ยบดแดงกับลาย มันยังมันยังบ่สุกกระโดดเนาะ
อืม
ใช่นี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 ่ อ่ะ เดินต่ออุ้ยตัวนั้นก็มีบู๊พุ่นนะ
กินปลาด้วย
ไอเหมาเอ้าอยู่ไอเหมามาแข่งนะ
เออจะมา
เก็บไปให้เหมาพร้อม
ไม่สูงนะ
นี่คือต้นสละ
ดูเพิ่งก็มีอยู่หุ่นหมากหนึ่ง
บุชคุณนามากนึงเพิ่นว่า
ไอ้ เอาแล้ว
ป้าดดิโถ มาหลายแถมมาดกแถวว่าต้นนี่ มึงเนี่ยอ้อมต้นเลย
เดินหัวบนตาสมที่ก่อนไป ไปไปเป็นข้อบนตาสม ดอก อ่าผสมเกสร สละอินโด
นี่อันนี้ก็ลายคือกันนี่
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเบิ่งพี่
เบิ่งเด้
คุณไม่สอนบอก เออเออถอยไหม
อู้ใหญ่แหละมื้อนี้มื้อวานนี่ยังบ่ใหญ่อยู่ตัวน่ะ อุ้ยอ้วนเพิ่นผสมบ่นี่
เออพอกันแล้วสิเอ็น
พ่อก็สิผสมเกสรบอกไปไปเบิ่ง พ่อบุญตาผสมเกสรกัน
อันนี้มันเอง
โอ้ชุมแท้ปุ่นนะ
เออจะได้อยู่บ่ เอาเอาสีกระดาษประกอบบนสีกระดาษ
โอ้โดต้นนี้เบิ่งเนี่ย ป๊า
อืม
ดติโถบ่ได้ยางมาทางพี่จักเถื่อ
เขาอยู่ มันน้ำ
ป๊าด
พอเอาก่อนที่เรา
วูอันนี้ผสมแล้วเลยเด้นี่สีชมพูอ่องตองนี่
เบิ่งจะเอา
พุ่นทางนี้แห้งหลาย
บ่แม่น
นี่เอามาเฮ็ดเป็นสีกระดาษ สีนั่นสีกระดาษ
ป๊าดต้นนี้ได้อยู่บ่พ่อสิบกิโลนี่หรือว่าเกินพ่อ
อันนับดอกมันน่ะดอกละกิโล
ดอกละกิโล
สิใจยักกลุ่มมัน
มิวว่ามีเศร้าไหม
เออท่านกับพ่อท่านกับท่านใด
เศร้ากิโลได้อยู่ดอกต้นนี้ ปฏิโท เกษตรสร้างอาชีพตัวนี้
ไหนอยู่อ่ะ
ขามาเบิงเพิ่นผสม
อืม
ทุรักทุเล
อืมอันไหนก็ได้แล้วสั่นเนี่ยมันมันเข้ายาก
ใกล้น่ะเอาใกล้ ด่านมันยาวเนี่ยเห็น
เดี๋ยว ไก่นี่มันก็ถือว่าดึงก็ถือเอาไว้
นี่ค่ะอันนี้คือเกสรตัวผู้ แม่นบ่วะ
อืม
อืมคือเพิ่นกำลังสิผสม
ดอกตัวเมีย
เกสรตัวเมีย
ดอกตัวเมียมันเกสรตัวเมียเลย
ดูดอกตัวเมีย
เกสรตัวผู้
เกสรตัวผู้ดอกตัวเมีย
อืม
เบิ่งในน้ำมัน
เขายากกู ไม่อยากเข้า
สิเนี่ยอันนี้ตัดน้ำมันนี่ น้ำมันเอ็นต้นเลยได้นี่เบิ่งเนี่ย
ตอนผสมเล่มตะกี้ท่านนี่ก็เอาเลยนี่นี่อักทายข่าวเขาก็เข้าได้แล้วท่าน นี่ท่านก็เข้าได้แล้วเอา
บูอยู่ข้างลืบๆก็มีน่ะ
เออหรือ
อ๋อก็คือเอาผู้กัน
อืม
เอา ผู้กันเอาผู้กันแป้ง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 บ่
อืม
อุ้ยมันบ่ธรรมดาได้นี่มันยากเลยนี่เตาะเตาะโอ้
มันยากก็อยู่ข้างในสิหรอกมันอยู่หนอกมันก็ง่ายอยู่
อืม
มันอยู่ข้างในตามบริการด้วยนั่นมันมันยังหน่อยดอกมันยังหน่อยอยู่
หอยมันคือสิบ่ดกโพดบ่อ้วนคือใส่หลายแท้ล่ะ
โดนแหละ
บ่พอ
นะ เออเสียหลายก็กระติดหลายเลยนะน้ำถั่ว แต่ก่อนเงินเกสรมันหน่อยมันก็ขอขอขอใส่ปี้ปิ้วใส่มันก็ติดอยู่ ใส่หลายก็มันก็เปลืองเนี่ยแหละ
ทางใต้มาทางใต้
ทางใต้ทางใต้ ถ้าไรกับเปลืองได้เกสรเฮาบ่ค่อยมี
ไปยังเอาแป้งใส่เอา
อันนี้กิโลปุ่มละกิโลบ่เกินนะมันก็ก็หลายขึ้นเยอะออก
ต้มแป้งเอา
พ่อละมั้งอ้วนน่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่เข้าตามันเลย พี่เอาพี่
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาแบบปุ๊บเพิ่น เหยียบบนนี่นะ
ไม่เหยียบ
เพื่อนแหละ
เอ้าตายชิบหายแล้ว
แตกแตกก็เลยบ่
มันเด้
เหยียบมักมอดแล้วล่ะสุด ใส่ไปได้ โอ้ยหวัดเตะ
มันตัวเอาเลยสิ เอาไปอยู่บ่ เอาบันดิ
พูดแบบไม่ว่าวันฟังว่าไม่
เอาไปโหลดบอกเรา อ้าว
แต่ละบอก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเร็วๆเร็วๆ อันนี้คือผสมแล้ว
ไปโหลดเลยสิแต่มาเรียก
หาสัก ที่เป็นหาสักที่หาบนหลัง
หมักสลัดต้นนี้ดกดกเบิ่งเนี่ย
เออมันมันนี่อันนี้กิโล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 เขาสิไปกิโลเลยอันอันดอกมันน่ะ
นั่นน่ะโอ้เป็นกิโลพุ่นน่ะ
เออมันก็สิได้หลายอยู่
โอ้ พุ่นน่ะเต็มเลยอ่ะ
อันนี้ก็นี่
อันนี้ก็แมนเนาะนี่เนาะ
แมนได้ใหญ่อยู่
แมนหมดนี่ แมนหมด
เออแล้วก็ไปตะกุนไอ้ก็อีนี่อีดามมันก็ยังสิผสมอยู่คนเครื่องมันก็มีหลายอยู่
น่ะ โอ้ดาบมันนี่นี่อันนี้ก็ต้องผสมนี่
เออ ก็เลยสิผสมนะ
อันนี้ผสมแล้วเลยนี่
แต่นี่มันยังไม่ใช่บ้านแห้งอยู่
นะ อ้อมไปหอทางพุ่น จุกๆเลยต้นนี้จุกๆเลยยี่สิบสามสิบกิโล
ไปเดินชมกันต่อครับ
ต้นนี้ก็ได้
เออไม่ได้ วันนี้เจ๊บุญทม โอ้ ยังไง
ว่าต้นสละ ไป
ไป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 
ไปน้ำพ่อบุญตาพ่อบุญตาอยู่ใส่ละ อ่าต้นนี้กระดกคือกัน อู้เขาเมาอยู่ มันก็เป็นสุดที่มันกำลังใหญ่กับมัน ใหญ่แล้วเนาะ มันก็สิสุกบ่พร้อมกัน
เออพ่อ
ต้นนั้น อันต้นนั้นมันไม่ใหญ่เมื่อกี้ต้นนั้นนั่นไอ้ไม่เลิศนั่นแหละ
เออเบอร์สิ
ห้างนี้คือทางล้างสวนบ่
เออ นี่เมื่อกี้
นะโหนะอันนี้นะ
นี่ต้นนี้ใหญ่นี่นี่
นั่นไหน
นี่นี่แล้วไปเลิศนี่เอาผ่าแยก
อ๋อ
มึงเนี่ย
ออกเลย แล้วผ่าที่บ้างไว้
ต้นนี้ก็ดกแต่เก่าปีที่แล้วบ่บ่ค่อยเป็นได้กกนี่
นี่ นี่นี่เหรอ
นะ ใช่
เอาเสร็จแล้วหมดเบิ่งเลย
ไง
อันนี้เพิ่นปิดไว้ได้นี่ค่ะเพิ่นย่านอัน
อืม
หนู เบิ่งเปิดก่อน
นี่สิมาแง่เลย
ใส่โอ้ยต้นนี้หน่วยใหญ่แล้วนี่คือหลังสวน ปอด ใหญ่จุกๆไปเลย อันขายกิโลละจักบาทปะอ้วน
กิโลละหนึ่งร้อยกี่ปีก็หนึ่งร้อยบาท
ปุ๋ยขึ้นก็หนึ่งร้อยบาทแต่กี่ปีก็หนึ่งร้อยบาท
อืม อืม
บ่ขึ้น ไปกว่านี้แมันบ่
โอเค
สละอินโดสวนแม่บรรทมปลอดสารพิษไหม
ปลอดสาร มิตรนุนี่ นี่กับหนูไปใส่หนู
ไป
ไปหาไปใส่ต่อ
พ่อบุญตาผสมอีกบ่นี่
เออไปเดินของคุณตา
อันนี้
อืม
เออเอาไปก่อน
มันกำลังใหญ่กับลายเนาะนี่
เออต้องยกความใหญ่ๆ
แต่ส่วนทางต้นมันใหญ่ทางผุน ข้างหน้าผุนมันยังบ่เป็นลายเนาะโอ้ต้นนี้ก็ใหญ่
มันมันบ่ค่อยเป็นจะเป็นยังขาดปุ๋ยก็คือ มันก็ง่ายหลายตอนต้องการก็เกิดทยอยขายแล้วก็
โอ้
อืม
ขายเรื่องทกอ่ะเริ่มเริ่ม
พูน่ะ ต้นนี้ก็ดก อ่ะวันนี้พอแค่นี้เนาะ
อืม อ้าวมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยว มื้อหน้า
มาอัปเดต
มา พาย่างเบิ่งใหม่ครับ
ป๊าดกุ้งไฟกุ้งนี่ไหม มันก็ดกทีล่ะ โอ้ยหยับยุนหยับยางอยู่พุ่นนะ ป๊าด